ความจริงนี่ไม่ใช่อาชีพหลักของผมหรอกครับ แต่เพื่อนนั้นให้ขึ้นมายืนตรงนี้แบบกระทันหัน ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็อย่าถือสากันนะครับ
ดูนะ น้อง
งานดีมากเลย
เล่นกีตาร์ได้ด้วย
ฟินน่ะ
คือพอดีพี่กำลังแต่งเพลงใหม่อ่ะ เลยอยากฝึกร้องให้คล่อง ถ้างั้น ถือว่ามาช่วยพี่ฟังหน่อยนะ ขอบคุณครับ
สุดมาก10 เต็ม 10แสงใต้เขาหล่อเนาะ เฮ้ยเฮ้ยแสงใต้ทำไรอ่ะนี่แก้วพี่นะ แสงใต้
ผมว่า ผมจะลองดูครับ
เฮ้ย แสงใต้แม่งมาว่ะ
โอ้โหถ้าแสงใต้ขนาดนี้ก็เมาไปเลยสิคะแสงใต้ จนจ้ะ เติมเติม
หนูจ๋าเอาแก้วมาเพิ่มไป
มาค่ะมาค่ะ
เลิศ ตลก
หมดแก้วเลยอ่ะ
กลับยังไง ให้พี่ไปส่งไหม
เฮ้ย กลับเองได้
พูดงี้อีกแล้ว
พี่พัดก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนี่
พี่เป็นห่วงจริงๆนะ นี่ก็เมามากแล้วด้วย
ใช่จริงๆด้วย คนเจ้าชู้ พี่พัดคนเจ้าชู้
น้องพูดอะไรพี่ไม่เข้าใจ
พี่พัดมีคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ จะมาอยู่กับใต้ทำไม
เฮ้ยน้อง คนอื่นอะไร พี่ไม่ได้มีโอ้ยเจ็บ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 
เป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดเรื่องเราทั้งคืน อยากรู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอจนแทบจะหลับไม่ไหว